ประมาณการราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูการผลิตปี 2567/68 แนวโน้มลดลงกว่าฤดูกาลที่แล้ว พี่น้องชาวไร่อ้อยเตรียมวางแผน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีข่าวสารในเรื่องของการประมาณการนะครับ ราคาอ้อยขั้นต้น ในฤดูกาลผลิตปี 2567/68 ฤดูการเก็บเกี่ยวที่จะถึงในข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับมีแนวโน้มนะครับราคาอ้อยนะครับจากที่คาดการจะลดลงกว่าฤดูกาลปีที่แล้วนะครับ ซึ่งทางพี่น้องชาวไร่อ้อยเองนะครับก็ต้องเตรียมตัวนะครับ วางแผนเพื่อรับมือนะครับกับสถานการณ์ราคาอ้อย ในฤดูกาลที่จะถึงนี้อีกด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูประมาณการนะครับ ราคาอ้อยขั้นต้น ในฤดูกาลผลิตปี 2567/68 นะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 8 เขตด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูไปทีละเขตกันเลยนะครับ เขตที่1นะครับราคาอ้อยขั้นต้นบาทต่อตันอ้อยนะครับ ความหวานอยู่ที่ประมาณ 10 CCS นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ 1,252 บาท 11 สตางค์นะครับ และในส่วนของเขตที่2นะครับ ราคาอ้อยขั้นต้นนะครับที่ 10 CCS จะอยู่ที่ประมาณ 1,073 บาท 63 สตางค์นะครับ และเขตที่3นะครับ ในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นนะครับที่ 10 CCS จะอยู่ที่ประมาณ 1,185 บาท 71 สตางค์นั่นเองครับ เขตที่4นะครับราคาอ้อยขั้นต้นที่ 10 CCS นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,073 บาท 23 สตางค์และเขตที่5นะครับราคาอ้อยขั้นต้นที่ 10 CCS นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,198 บาท 14 สตางค์เขตที่6นะครับราคาอ้อยขั้นต้นที่ 10 CCS นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,153 บาท 38 สตางค์และเขตที่7นะครับราคาอ้อยขั้นต้นที่ 10 CCS จะอยู่ที่ประมาณ 1,212 บาท 95 สตางค์และเขตที่9นะครับราคาอ้อยขั้นต้นนะครับที่ 10 CCS จะอยู่ที่ประมาณ 1,245 บาท 86 สตางค์นั่นเองครับ โดยรวมทั่วทั้งประเทศนะครับทั้ง 8 เขตด้วยกันนะครับในส่วนของ CCS เฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 12.84 นะครับและในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นบาทต่อตันอ้อยนะครับคิดที่ 10 CCS นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,191 บาท 56 สตางค์และมีอัตราขึ้นลงนะครับอยู่ที่ 71 บาท 49 สตางค์ในส่วนของ CCS เฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,397 บาท 59 สตางค์นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของประมาณการราคาอ้อยขั้นต้นนะครับในฤดูกาลผลิตปี 2567/68 นี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นการคาดการณ์นะครับในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นนะครับเพื่อให้ทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับได้รับทราบนะครับและเตรียมรับมือนะครับวางแผนนะครับกับในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นที่จะมาถึงในฤดูกาลนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องรอนะครับในส่วนของ ทางสอนนะครับประกาศแจ้งนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับทราบกันนะครับ เมื่อใกล้ถึงช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับทางสอนนะครับและโรงงานนะครับจะมีประกาศแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบกันนะครับ หากมีข่าวนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์ออกมาแล้วนะครับทางเราจะรีบติดตามนะครับแล้วเร่งดำเนินการประกาศแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบกันอย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเราและพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ